ต่อเนื่องกันเลยครับ คลิปนี้เราจะมาตัดเส้น ปากกากันนะครับ ภาพ เมก้า มิวทู y นะครับ ถ้าเป็น X นี้ ก็ถือว่าพลาด <laughs> คือจำไม่ได้นะครับว่ามัน X หรือ Y แต่ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ หน้าแหลมๆหน่อยนะครับ ปึ๊บ นี่ มีสันจมูกนิดนึงนะครับ มีโหนกคิ้วนิดนึง แล้วก็ ตา นะครับ ตาดำแต่เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ เขานะครับ ตามด้วยที่หิ้วอเนกประสงค์นะครับ ปึ๊บ นี่ก็ลากขึ้นไป ปึ๊บ ต่อมาก็ด้านบนของหัวนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ในการทำคลิป สามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่น้องๆดูกันน้อยที่สุดนะครับ เพราะเหมือนกับ มันไม่ค่อยได้ ใช้ทักษะอะไรมากเนาะ แค่ขีดเส้นไปตาม เส้นที่ร่างเอาไว้ น้องๆจะดู คลิปที่เป็นการร่างดินสอหรือระบายสีกันมากกว่า แต่ว่าขั้นตอนการตัดเส้นมันก็เป็นขั้นตอนที่ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ นี่หัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็ แขนนะครับ ปึ๊บ วาด มะเขือม่วงก่อนนะครับ มะเขือม่วงคือนิ้วมือของ เจ้ามิวทูตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลำตัวแอนแอนนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้มันจะแหลมแหลมนิดนึงนะครับขา ตอนร่างดินสอร่างให้มัน ทู่เกินไปนะครับ ตรงนี้นะครับให้มันแหลมออกไป ถูกแขนบังไปเลยก็ได้นะครับ มะเขือม่วง ปึ๊บ มะเขือม่วง แล้วก็ พยายามลากเส้นให้มันสัมพันธ์กันนะครับ มันจะได้ดู แล้วมันยังไงล่ะ มันไม่ขาดออกจากกันนะครับ อ้าว เหลือแขนอีกข้างหนึ่งนะครับ สำหรับ Mega mewtwo y นะครับ ปึ๊บ มือบังนิดนึงนะครับ เส้นจะได้ต่อเนื่องกัน ปึ๊บ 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 อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการตัดเส้น Mega mewtwo y ตรงนี้พลาดไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาระบายสีกันนะครับ สวัสดีครับ